สวัสดีค่ะ ภูผา เตชะณรงค์ สาดโมเมนต์หวาน มิ้นต์ ชาลิดา สยบข่าวดราม่าหลังชาวเน็ตเมาแรงคบนานยังไม่มีวี่แววแต่งสงสารผู้หญิงค่ะ
Oh, I regret for losing.
หลังจากก่อนหน้านี้ค่ะก็มีประเด็นดราม่าบอกหนุ่มภูผา เตชะณรงค์แฟนหนุ่มไฮโซของนางเอกสาวมิ้นต์ ชาลิดาถูกชาวเน็ตแซะว่าไม่ให้เกียรติครอบครัวและฝ่ายหญิงค่ะเพราะการคบหากันมานานกว่า สิบสาม ปีแต่ยังไร้วี่แววขอแต่งงานบางรายยังเม้นแรงถึงขั้นอยากให้เลิกกันค่ะ
For when we'll be back again.
โดยล่าสุดค่ะหนุ่มภูผา เตชะณรงค์เองก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโดยปล่อยรูปกับสาวมิ้นต์ ชาลิดาสาดโมเมนต์ความหวานผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัวแบบรัวๆไปเลยพร้อมลงแคปชั่นว่า Random Moments ซึ่งก็มีทั้งโมเมนต์รูปคู่รูปอยู่กับครอบครัวทั้งสวีททั้งอบอุ่นไม่เบาค่ะโดยเฉพาะรูปแรกโรแมนติกสุดๆจนแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ว่าดูแว็บแรกนึกว่าขอแต่งงานขณะที่แฟนคลับเองก็เข้ามาคอมเมนต์แซวในความหวานและให้กำลังใจกับคู่นี้กันเพียบ บางรายยังเข้ามาเชียร์ลุ้นอยากให้คู่นี้มีข่าวดีมีวันวิวาห์แบบคู่อื่นๆในเร็ววันค่ะ
When there's no hope loving for you who saw me before I knew who I'd be. What I have around me means nothing to me if I can't share it with you. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let fade. But I don't close the door, waiting the chance for when we'll be back again. You make me feel so crazy, still in love with you. You make me feel amazing when I'm next to you. You make me feel so crazy, my heart breaks for you. Can't help but knowing that I'm still in love with you. You make me feel so.